เอ่อรัฐสยาม เอ่อโดนสวดโดนเกไหมนะผมก็จะบอกว่านะฮะเป็นเรื่องปกติของวงการนะพี่นะเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่นะฮะผมก็ เอ่อถ้าผมบอกนะผมบอกอย่างเงี้ยนะฮะว่าองค์เนี้ยพระโคนสมอนะเก่าอย่างเงี้ย ผมซื้อนะฮะผมซื้อนะถ้ามีอย่างนี้ก็เอามาขายให้ผมก็แล้วกันผมบอกว่าอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือมาตรฐานของผมนะว่า เออถ้ามีอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็หามาขายผมนะผมก็ยินดีรับซื้อเป็นตัวเงินนะถามว่าผมโดนเก๊ไหมนะครับก็ก็โดนนะพี่นะแต่นะแต่นะ ก็ไม่ได้โดนบ่อยนะถ้าโดนบ่อยก็คงจะเจ๊งไปแล้วนะก็ไม่มีชื่อรัฐสยามหรอกนะฮะก็เอาเป็นว่ามาตรฐานผมอะผมบอกยังไงผมซื้ออย่างนั้นนะฮะก็ถ้ามีราคาย่อมเยาก็จะดีมากนะฮะปกติก็โดนเต็มข้อตลอดนะก็สำหรับพระอันนี้ก็เป็นพระโคนสมอนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างพระนะเดี๋ยวมีทริคให้ดูนะนี่ พระโคนสมอนะ ทริคทริคสำคัญในการดูเนื้อดินนะพี่นะก็ ในการเริ่มศึกษาเนื้อดินอะไรกันเราต้องรู้จักคำว่าหนึกนุ่ม หนึกนุ่มดินเนี่ยเวลาพระกุเนี่ยเขาจะมีความหนึกนุ่มเนี่ยเขาเนี่ยเห็นไหม จะหนึกจะนุ่มนะดูแล้วนวลตานะดูแล้วนวลตาเนี่ยเห็นไหม หลวงพ่อโตเนี่ยเวลาเราดูไปนะฮะนะ จะมีความหนึกนุ่มนะนวลตานะพระกุเนี่ยนะ จะหนึกนุ่มนวลตานะนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมมีตัวอย่างพระเก๊ด้วยนะโดนมานานละ เดี๋ยวให้ดูนะพระเก๊นะเดี๋ยวดูหนึกนุ่มก่อนนะ นี่นะฮะก็เป็นตัวอย่างของความหนึกนุ่มนะนี่ดูแล้วนวลตานะ หนึกนุ่มนะเคาะเคาะเสียงนะ เสียงอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเสียงพระเก๊นะ องค์นี้ <laughs> เป็นพระที่ผมโดนมานะ โดนมานานแล้วแหละก็อาจจะไม่ใช่พระเก๊นะแต่เป็นพระที่ไม่ถึงยุคนะเรียกว่าเป็นพระที่ ใหม่ฮะหรือว่าพระเก๊นั่นแหละหรือว่าใหม่หรือออกที่ไหนก็ไม่รู้นะ คือนะฮะเนี่ยมันไม่มีความหนึกนุ่มนะที่สีเหมือนอิฐเลยนะเนี่ยฟังเสียง เหมือนอิฐเผาใหม่นะฮะ เห็นไหมแต่แม่พิมพ์อะไรเขาก็ดีนะสมัยนั้นผมก็ยังไม่ได้ ไม่แข็งนะไม่แข็งไม่แม่นแยกดินก็ยังไม่เก่งมากเท่าไหร่นะถ้าพี่ท่านใดดูแท้ก็ซื้อไปก็ได้นะฮะนี่นะก็เป็นพระเนื้อดินอาจจะเป็นพระแท้นะพี่นะแต่เป็นอายุไม่ถึงนะนี่เห็นไหม ถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้วรู้เลยสององค์เนี้ย คนละยุคกันนะฮะนี่ นี่เห็นไหม ความเก่าอันนี้หนึกนุ่มนะมีความหนึกนุ่มอันนี้แข็งแข็งเหมือนอิฐเผาใหม่แดงๆนะฮะ จริงก็วิธีการสร้างคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันนะยุคอายุไม่เท่ากันนะพี่นะเขาเรียกว่าความหนึกนุ่มของพระนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์ อ่าดูนี้ นี่ เห็นไหม พระจะมีความหนึบนุ่มแล้วก็มีเสน่ห์นะ นี่นะถ้าเป็นพระเนื้อแข็ง ไม่หนึบนุ่มอย่างองค์เนี้ยเห็นไหม เป็นพระแข็งนะฮะแข็งนะแต่ดูแล้ว มีค่าความเก่านวลตานะอันนี้เป็นเบสิกเนื้อดินทั่วไปนะต้องหนึบนุ่มนะไม่แข็งเหมือนไม้กระดานนะพระกุนะฮะเนื้อดินเนี่ย จะต้องดูแล้วเวลาเราส่องดูลงไปเนี่ยแรกๆเลยไม่ต้องส่องนะ จะไม่แข็งเหมือนไม้กระดานนะเพราะดินมันมีความเก่าของเขานะถ้าแข็งเหมือนไม้กระดานเนี่ย เราต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะอย่างหลวงพ่อโตนะอย่างหลวงพ่อโตเห็นไหม ดูไปแล้วเนี่ยเป็นหลังแบบนี้นะหลวงพ่อโตแบบนี้นะเขาเรียกหลังหวีนะหลังหวีหลังกาบหมากอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นพระหลวงพ่อโตเนาะนี่ นี่ เห็นไหมครับ พระมีความหนึบนุ่มนะฮะนี่ ไม่แข็งอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้ก็ฝากคลิปไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับการดูเบสิก การศึกษาพระเนื้อดินนะครับว่า เบสิกแรกเนี่ยที่เราต้องรู้เลยเนี่ยพระนะต้องมีคำว่าหนึบนุ่มนะฮะและก็ไม่แข็งเป็นไม้กระดานนะ นี่นะครับเนาะนี่ สำหรับพระกุนะเนื้อดินเนื้อชินพระบูชาหรือพระนิยมต่างๆเนี่ยถ้าพี่ท่านใดมีแล้วก็ อยากจะแบ่งปันนะก็สามารถส่งมาทาง ไอ ดี ได้ผมก็ยินดีรับซื้อนะฮะอยู่นะครับ องค์นี้เป็นพระสิบชาตินะฮะ นี่นะเป็นพระสิบชาติพิมพ์สมาธิใหญ่นะฮะนี่ นี่เห็นไหม จะมีความหนึบนุ่มอยู่นะฮะองค์นี้นะฮะ เป็นกุวัดสามจีนนะไม่ใช่กุวัดกระชายนะเทคนิคในการดูกุวัดสามจีนนะนี่ มักจะมีคราบส้มๆนี่เทาๆนะ นี่กุวัดสามจีนจะเป็นอย่างกุพระกุอย่างเงี้ยและที่สำคัญคือพระกุวัดสามจีนมักจะลึกนะคมนะ จะมีคราบสีเทาๆนะส่วนมากจะเป็นกุวัดสามจีนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็นะฮะฝากไว้ประมาณนี้นะสำหรับการ การดูพระนะว่าการเริ่มศึกษาดูพระเนื้อดินนะต้องรู้ศัพท์นี้นะต่อไปในโอกาสถัดไปก็ จะเป็นเบสิกที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีระดับตลอดจนถึงการรู้ว่าพระเกนะฮะนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะสำหรับคำว่าหนึบนุ่มนะครับ